สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับคุกกี้เหมือนเดิมนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษาและเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อในหัวข้อที่สามกันเลยนะคะ ก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนนั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จนะคะ ด้วยการจัดให้บริการสุขภาพจากหน่วยรัฐนะคะ หรือหน่วยงานของรัฐเพียงอย่างเดียว โดยจะต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชนในชุมชนนั่นเอง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนของตนเองนะคะ รวมถึงนักเรียนสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถมีใครเข้าใจปัญหาสุขภาพของตัวเราเองได้ดีเท่าตัวเรานะคะ ดังนั้นนะคะ หากประชาชนในชุมชนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาสร้างพลังนะคะ ประชาสังคมให้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้ชุมชนนั้นนะคะ สามารถที่จะกำหนดแนวทาง และการก่อให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้นะคะ ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนของตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนั่นเองค่ะ สอง จัดสวัสดิการในการรักษาพยาบาลให้แก่ผู้ที่ยากจนหรือผู้ที่ด้อยโอกาสนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เขาก็จะมีรูปแบบของการประกันสุขภาพให้แก่ประชาชน โดยจะมีสี่รูปแบบด้วยกันก็คือ สวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ระบบประกันสังคม และการประกันสุขภาพภาคเอกชนนั่นเอง เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสในการเข้ารักษาพยาบาล โดยไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลที่มากจนเกินไปนั่นเอง สาม จัดให้มีการกระจายของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ และสถานบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ได้มีการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาของสถานบริการสาธารณสุขในระดับปฐมภูมินั่นเอง โดยพัฒนาสถานีอนามัยนะคะ และศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชน มาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อเพิ่มการบริการสุขภาพให้แก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น สี่ ส่งเสริมแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนด้วยกระบวนการสาธารณสุขมูลฐาน ซึ่งกิจกรรมสาธารณสุขมูลฐานนี้นะคะ เป็นวิธีการทำงานที่ช่วยส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในการทำงานร่วมกันนั่นเอง โดยมุ่งเน้นไปที่การอบรมให้กับอาสาสมัครนะคะ สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนะคะ ให้มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นในการให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนในชุมชนของตนเองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาอยู่ในหัวข้อบทบาทของนักเรียนนั่นเอง ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะคะในการแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ โดยเราปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะคะ โดยเราจะจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพนะคะ หรือการจัดสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อลดปัญหามลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเอง เช่นนะคะ อากาศเสีย น้ำเสีย เสียงดัง ขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูลต่างๆ เป็นต้นนั่นเอง โดยนักเรียนสามารถที่จะช่วยเก็บขยะมูลฝอยนะคะ ไม่ทิ้งขยะในที่ที่ไม่ได้จัดไว้ในชุมชนนะคะ ซึ่งการปฏิบัติดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนมีสภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สอง เน้นกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ เช่น เป็นแกนนำในการส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักเลือกบริโภคอาหารและควบคุมอาหาร โดยยึดหลักที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไขนั่นเอง ซึ่งถ้าหากประชาชนนะคะ รู้จักดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ ก็จะช่วยลดความเจ็บป่วยลงได้นะคะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพนั่นเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปดูแลสุขภาพและสมาชิกในครอบครัวนะคะ ตลอดจนประชาชนนะคะ ที่อยู่ในชุมชนนะคะ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปด้วยค่ะ สาม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนนะคะ โดยการให้ความรู้แก่ประชาชนและส่งเสริมให้ประชาชนนะคะ ลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ มีสุขานิสัยและสุขปฏิบัติที่ดี ซึ่งนักเรียนอาจมีส่วนร่วมในการจัดบอร์ดความรู้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือการทำแผ่นพับความรู้แจกให้กับประชาชนในชุมชนนะคะ รวมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนในชุมชนมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเอง จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะพบว่าปัญหาสุขภาพของชุมชนนะคะ จะมีความแตกต่างกันออกไปมากมายเลยทีเดียวนะคะ มันจะแบ่งออกไปตามลักษณะของชุมชนนั้นๆนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเราจะพบว่าปัญหาของชุมชนนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพเท่านั้นที่เราเรียนมานะคะ แต่มันจะมีความเกี่ยวพันไปยังด้านปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาด้านการศึกษาอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็อยากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ